สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เอ่อเลโก้สไปเดอร์แมนครับ นี่ครับเลโก้สไปเดอร์แมนของผม อันนี้เป็นห้อง ห้องแลบทดลองอิเล็กโตครับ อิเล็กโตของผมเป็นเวอร์ชั่นของ The Amazing Spider-Man สอง นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลย เป็นไฟฟ้า แล้วก็มีไลโน ไลโนเป็นตัวละครที่เป็นแรดที่โผล่มาใน The Amazing Spider-Man เหมือนกันครับ ผมเลือกใช้เวอร์ชันนั้นครับ นี่เป็นแบบนี้เลย แล้วอันนี้จะเป็น เออเป็นกรีนกอบลินร่างที่เป็นร่างของ Miles Morales ครับ เป็นกรีนกอบลินร่าง Miles Morales นี่มีปีกด้วยครับ อันนี้เป็นสกอร์เปียนครับ สกอร์เปียน นี่คือสกอร์เปียนครับ แล้วนี่ก็จะเป็น เป็นดินแดนเลโก้สไปเดอร์แมนของผมครับ จะมีสไปเดอร์แมนชุดใหม่ที่โผล่มาใน No Way Home ด้วยนะครับ นี่ครับ อืม แล้วก็มีบอร์ดของกรีนกอบลินครับ แล้วก็จะมีสไปเดอร์แมนเวอร์ชันธรรมดาอยู่ที่ผม ทั้งหมดนี้ผมดัดแปลงเองหมดเลยนะครับ ตามอันนั้นของผม ตามเลโก้ที่ผมมี อันนี้เป็นไฮโดแมนนะ แต่ว่าพอดีผมมีแต่แบบผู้หญิงเลย เป็นไฮโด woman แล้วกันนะครับ อืมอันนี้เอ็ดดี้บ็อกครับ มีเอ็ดดี้บ็อกแล้วก็ต้องมีเวนอมครับ นี่คือเวนอมครับ แล้วก็เวนอม เวนอม แล้วก็ มีลิซาร์ดครับ แล้วก็จะมีฮอบกอบลินครับ นี่ครับฮอบกอบลิน จริงๆมีอีกเยอะเลยนะครับ มีหอคอยที่เป็นสไปเดอร์ เป็นหอคอยสไปเดอร์แมนครับ มีตัวละครอีกมากมาย อันนี้เป็นเกวนเดซี่ สไปเดอร์แมนไมวอลเดสครับ แล้วก็มีวอลเจอร์ตรงนี้ครับ เออแล้วก็มีหุ่นยนต์ มีแมนวูฟ แล้วก็มีแซนแมนครับ นี่ครับแซนแมน แต่ละตัวนี้ผมก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง นะครับ อืม จบแค่นี้แหละครับ